สวัสดีครับ ดูใจเลิฟ พี่บุญส่ง พี่เลิศรักนะคะ ย่างออกกำลังกายสวัสดีครับโชค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝึกเดินแล้วครับฝึกเดิน <laughs> มาแล้วนะครับ หนุ่มๆของเรามาแล้ว หนุ่มของเราพี่บุญส่งนำหน้านะคะ พี่บุญส่งเออ เออ มีแต่บักเถิกเลยมา เออสุดยอดสุดยอด เออ โอ้ยหุ่นนายแบบเนาะจะบูจักหุ่นนายแบบทีนี่ พี่เลือดรัก พี่เลือดรักไปก่อนเด้อ <laughs> พาวัยรุ่นยังออกกำลังกายไว้เกลือ อย่าขึ้นมาใกล้ช้างเด้อ เกลืออย่าขึ้นมาเด้อโอ้ย ลูกไข่มันไหลมาตะปังขึง โอ้บ่ได้ไม่กันสั่นมานำ ย่างกับสั้นระบบสะเทือน เบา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  โอ้ยร้านข่อยโอ้ย เบาเบาว่าไปหนังกล้วยพี่น้องเฮาดอกบ่ต้องบ่ยากบ่ยากกล้วยพี่น้องเฮา เออพี่น้องเฮาแหละแถบนี้ กล้วยพี่น้องเฮา เออกล้วยพี่น้องเฮากินเลย
ยายสบายที่
<laughs> เขาไปถามหมอเงื่อนกะ กินเลย
แล้วเราอยู่ไกลยังแท้
เขาไปมาอยู่ง่ายหรอกเนาะ
เออ
เป็นขึ้นรถอีกเหรอเนี่ย
เขาไปมาอยู่ง่ายดอกเบิ้งว่าพึ่ง
ขึ้นรถ
เอาเอาไปสอนท้ายยายยายหน่อยเออโอ้ยายแก๊สโอ้ยายอันโอ้ย เอา เอาอันเลย
มันเมนบ่ล่ะก่อน ไปพี่ว่า
โอ้ เอา
ไปบ้านเลิฟแหละส่งเลิฟก่อน
เออเอายางไป
ยางไปส่งเลิฟก่อน
เอาปั่นไปปั่นไป
ตอนนี้กำลังพักกลางดงกินใบกล้วย
อ่า รุ่นเดียวกันเลย
ไปวันพี่เด็กหน่อยนางสอนได้
<laughs> ยายอัน แล้วไปแล้วไปแล้ว เราฝึกนะคะ ฝึกใจเลิฟพี่เลิศ เลิฟบ่ท่านเก่งเท่าไผเนาะพี่เลิศกะออกงานไปหลายงานแล้วจะทำเลิฟเลิฟนี่ ไปแต่งานหลวง อัน งานจ้างนี่ยังบ่ท่านเคยเห็นก็เคยพอ ไปแต่งานหลวงนะคะ เออสิพ่อน้ำเพิ่นบ่น้อนี่ ฝึกไว้ฝึกไว้นะคะ ฝึกพอน้ำ
ทำอะไร
พี่เกื้อเดินเป็นเพื่อนวัยรุ่นเขาเดินกัน ระวังนะระวังนะวัยรุ่นเดินกัน วัยรุ่นเขาเดินตามทางเนี่ย
เดินไปปั่นจักรยานตามทาง
<laughs> มาแต่ซื้อกับเขาวย่างมาพอพอดีเด้อ เอฟ ซี อันสะเทือนนี่ก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าหยังติ เพราะว่าอันบ่มีไม้กันสั่น โอ้ย หนักบ้าน <laughs> ยายอันยายอันได้โพดซ่อนท้ายเนาะ นี่หยังง่อยดากต้องมองต้องมองนั่น น้องเกื้อมาเฝ้ารถไว้ กับข้าวหมาจะกิน เอาเรื่องดิ โอ้ยย่างสวนสนามกัน ไปแล้วย่างสวนสนาม โอ้ย่างมือแรกก็เป็นตะไคร้อยู่เลยเนาะย่างพ่อหมูหลายปะนี่ ใครแน่แต่ย่างมือแรกน่ะย่างมือเช้าบ่ต้องหรอกตื่นบ่ทัน เอาไป ถามกันถามกันพี่ดาวเรื่องพี่ดาวเรื่อง <laughs> ทางเข้าบ้านทางเข้าบ้าน <laughs> น่าสงสารยายอันเถอะ <laughs> จูงซ่อนท้ายไปโหลดยายอัน โอ้ยตามหลัน
ขาติดเนาะโอ้
โอ้ย
เอาไทยด้วย มา
โอ้ย
ของให้
เอาเอา
นั่งบอก เขาอยาก
บ้านแล้ว แม่แม่พิมพ์บาลูกไส้ แม่พิมพ์ถามมาลูกไส้ไปใส่มา โอ้ย ภาพ ห้องเฮ็ดหยังโอ้ยลูกไปย่างออกกำลังกายเซื่อๆถามภาษาวัยรุ่น เขาไปแล้วเขาก็เข้าบ้านแล้วเห็นบ่นเข้าบ้านแล้วพี่เลิศรักมาส่ง Action มองกล้องมองกล้องเออ เออ เออ ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ครับ
มองเครื่องขอบคุณครับก่อน
ถอยหลัง
เอาไปลุย ไป
เอ๊ะแล้วตีด
เอาไปเลย
ที่ได้
ไป เอาไป
มีแบต
เอาเอาขึ้นไปบิดบิดไป
ฮะ
ไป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  เอาขับมา เอาขับมาเร็ว อย่าเลยชนกันไหน
หักเลี้ยวว่ะโอ้
บิดมา เออ บิดบิดมา ใส่เกียร์หน้ามา เออ เออไป มันจะชนกัน
ชนกัน
เอาไปไปไปขับเบอร์เร็วเร็ว
เลี้ยวก่อน
เออเร็วเร็วไป ไป พี่เลิฟอิจฉาน้อง มีการโวยวายแล้วอิจฉาน้อง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งชนกันมันจะพัง เออนี่
มันต้องเล่นในในนู่นนะว่า
เอาไปเลย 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 เอาพี่ม่อนละม่อนเออ เออ เอาบิดไปบิดไป มันต้องทางลาดยาง อันนี้มันทางไม่ค่อยเรียบ เออ เออ เออท่าขี่ เออ เขาไม่ได้ให้จูงขี่เอา เออ เอาบิดมา เออบิดมา เออบิดมา เออเออ
จะเดินถอยหลังก่อน
เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน
แล้วก็ค่อยถอยหลัง
พี่เลิฟเป็นอะไร พี่เลิฟมีโวยวาย เห็นน้องๆขี่รถแล้วโวยวาย อยากขี่เหมือนกันหูคอนข้ามมึงไงเลยสูอย่าไปใกล้หู หูหูหู หูหู คอนบังไงคอนบังไงถอยเด้อถอยเด้อ ถอยเด้อมอนอย่าไปใกล้มอนอย่าไปใกล้ เขาให้ขี่ได้เขาไม่ได้จูงลิง <laughs> เขาให้ขี่เขาให้ขี่เขาให้ขี่ ทางมันไม่ดีครับ ทางมันไม่ดีเอา รถติดขี่ไม่ได้ครับมันต้องยู่ครับ สนุก
ป้าพาย
ครับ
จะรักดนช้างตัวเล็กเท
อะไร อย่าพูดมั่วนะ ดูสติกเกอร์ดู เพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อจะไว้ไม่ให้ลืมกันนะ อันนี้มีสติกเกอร์ ดาวมองคอน อันนี้ อันนี้ อึ่งเผา <laughs>
ว่าถอยหลัง
อย่าเอาออกอย่าเอาออกปิดไว้ มันจะลืมกัน โอ้มันสีเดียวกันด้วย เดี๋ยวมันจะลืมกันปิดไว้สติกเกอร์
เขาดูสีอะไร
ของหนูสีฟ้า สีฟ้าเหมือนกัน เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน
ไปของเกลือดังคน
เอามาชาร์จไว้ก่อน
เอาไปชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน มันใหม่ๆอยู่ เอาไปชาร์จแบตก่อน
ไอ้ละ